สรุปนะคะผลโหวตก็คือที่ประชุมเห็นชอบให้ดำเนินธุรกรรมการขายกิจการสยามรพีได้ ประชุมจบแล้วนะคะ ที่ประชุมอนุมัติให้ขายสยามรพีแล้ว
ถึงจะอนุมัติแล้วก็ยังขายไม่ได้หรอกค่ะ นี่คือหมายศาลคุ้มครองชั่วคราวศาลมีคำสั่งอนุมัติให้ระงับการใช้อำนาจ ซี อี โอ ชั่วคราวของสีน้ำ ห้ามเซ็นสัญญา ห้ามทำธุรกรรมใดๆในนามบริษัท
นี่มันอะไรกัน
ก็แปลว่า ถึงเธอมีมติเห็นชอบวันนี้ แต่ก็ยังขายสยามรพีไม่ได้ จนกว่าคดีฟ้องร้องเรื่องใบมอบอำนาจจะสิ้นสุด แล้วถ้าเธอยังละเมิดดำเนินการต่อ จะถือว่าเธอฝ่าฝืนคำสั่งศาลมีผลทางกฎหมาย
ทายาทหมายเลขหนึ่งดูย้อนหลังเต็มๆที่เดียวทางแอป oneD ดูสดทางช่องวันสามสิบเอ็ดและแอป oneD.